ให้ตายอ่ะ
คนละสิบ
เขามาใช้ตู้ครับไอ้ไปก็เลยตีตาย
คนเลี้ยงม้าของข้า
ลุงสวัสดีครับ
คนละสิบขวดไปคนละสิบขวด
มันคือใครอ่ะ
เป็นเจ้าของฟาร์มม้า
ใครไม่
เหมือนกันครับลุง
ลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ไอ้เคี้ยคนได้
พี่จ๊อบสวัสดีครับพี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองแปด
เหี้ยดีขี้เกียจเด้ไอ้สัตว์เอาปืนมาทำเหี้ยอะไรอ่ะปืนมาก็ยิงไม่เป็นไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโดนอะไรอะไร
เฮ้ยมึงดูไอ้เหี้ยเซิร์ฟไอ้เหี้ยเนิร์ฟมึงเอามันดิไอ้เหี้ยเนิร์ฟ
อะไร
มึงเอามันดิสัตว์มึงเอามันดิไอ้เหี้ยมึงเอามันดิมึงเอามันดิ
เนิร์กพี่เซิร์ฟพี่
มึงใช้หมัดทำเหี้ยอะไรมึงใช้หมัดทำเหี้ยอะไรเนิร์ฟไอ้สัตว์
อะไร
เอามึงเอามันดิไอ้เหี้ยมึงเอามันดิสัตว์มึงเอาดิเนิร์ฟคิดทำเหี้ยอะไร
ลุง
สั่งไอ้เนิร์กเป็นอะไร
ไอ้เนิร์กมึงบอกไปว่ามึงรักกูมากกว่าแค่นั้นแหละ
ไอ้เนิร์กไอ้สัตว์
โอ้ยผมเรื่องอะไรได้
เร็วๆกูสั่งฆ่ามันไอ้เหี้ยแทงมันอ่าได้มึงไปแทงมันเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
อะไร
มันยิงมึงไม่โดนหรอกมันยิงมึงไม่เป็นไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟมันโง่
พี่กูตบดิอ่ะ
ตบปืนตายเลยเหรอ
ตบด้วยปืนนี่ไง
หายไปเลยทีนี้
ตบด้วยปืนไอ้เด็กไม่รักดีนะไอ้เหี้ยมึงนี่เหี้ยจริงนะไอ้เธอ
ไหนพี่โนสวัสดีครับ
ครับ
ไปเจอกันบ้าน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 
ไอ้ลุงผมมีเรื่องจะบอกลุงละคุยกับลุงละ
ไปเจอบ้านไปเจอบ้าน
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับอยู่ไหนกันอาตีอยู่กับน้าปะ น้าอยู่ไหน ได้การรับเลยครับ ที่ไหนครับที่ไหน โอเคโอเคโอเค
อะไรวะ
เขาเขาสืบอะไรอยู่ไม่รู้
สืบที่อะไรอ่ะหมายถึงอะไรอ่ะ
สืบเรื่อง แอล เค ครับ
มันจะเอาแล้วหรือเปล่า เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดมันก่อนก็ได้
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าราชการรับอะไรไม่รู้อะ เคทำอะไรไม่รู้อยู่ตอนเนี้ย
นั่นแหละกำลังจะเปิดเราไง
ให้ผมถามไหมว่าอยู่ไหน
เออ
น้าอยู่ไหนครับน้าอยู่ไหนอะ นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนครับ ฮะ ไปทำอะไรครับ อันนี้คือไปทำอะไรครับเนี่ย โอเคไปทำอะไรสกอตแล้วนาไปทำอะไรที่สกอตแลนด์ ไปแล้วไปทำอะไรที่บ้านสกอตอะ
ซาซาซาสวัสดีครับ
อ๋อ
ขอ LK ดีกว่า บอกกูไม่ต้องติด delay ดีกว่า โอเคมันเล่นปะวะไม่ติด delay อะ
อยู่บ้านสกอตครับ
ใคร
นะอยู่ LK แล้วก็สกอต
ตีกับตีกับสกอตหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ
ดีเว้ยเฮียเข้ามาเป็นตำรวจแม่งได้แฟนกลับไปด้วยเฮียโคตรดีว่ะ
<laughs> ธรรมดาไอ้เหี้ย
มาทำงานหรือมาหาเมียวะเนี่ยไอ้เฮีย
สอบ whitelist มามันก็รู้อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้สัตว์ whitelist ตำรวจมันสอบง่ายเว้ย
ดีนะ เออได้เมียง่ายเนาะลุงว่าไปปะ
ธรรมดาไอ้เหี้ย
ปล่อยรับเข่งมาตรการเดียวอะว่า ใครมีเมียไล่ออกอะไรเงี้ย
มาร์คบ้านสกอตดิ
บัวกะกะ
ขวาครับ ซ้ายครับ แล้วขวา ตรงไปเลี้ยวขวาแยกหน้าครับ ตรงไปครับ ตรงไปตรงไปครับ ทะลุอุโมงค์ครับ ไปขวานี่ก็ได้ครับ โอเค
ขวาที่ไง ไหนต่อ
ซ้ายครับ ตามทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกหน้า
รอปะตีลังกาโชว์หนึ่งที
เต็มยูครับ ตามทางแล้วตามทางแล้ว
อุ้ย อุ้ยพี่พันธุ์เอาดีๆ
ซ้ายครับ เขาขวาเลยครับเหินไปเลย
ครับพี่พันธุ์
ซ้ายครับมันอยู่ขวามันอยู่ขวาลุงอยู่ขวามันอยู่ขวานั่นนั่นนั่น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหขอบคุณครับพี่พันธุ์ห้าสิบซับเลยว่ะมันถึงกับล่อเลยเหรอพี่ชาย
โดนแทงไม่ใช่เอ็กเอ็กโดนแทงมึงพูดไปดิ
ไม่ใช่แค่ผมเนี่ยครับคนคุณอะเล่นกับผมแต่มีคนอื่นที่โดนแทงเนี่ยครับ
ตอนแรกผมไม่รู้ไง
เฮ้ยมึงกล้ามีเรื่องตอนที่จะเล่นกับกูด้วยเหรอเนี่ยโอเคเนี่ยโดนโดนสองหนึ่งไม่ร้องกรี๊ดนะไอ้เหี้ย
ไม่ร้องครับลุงไม่ร้องครับผมพร้อมเสมอครับกายใช่ไหมน้องพูดไป
ไม่ใช่
จิบหาย
มานี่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 
ว่า
ผู้เรียนหนึ่งคันกับ
มันเล่นละครลิง
อ่ะฮะ
ลิงยังไงครับ
มันเล่นละครลิงคือ เรื่องของเรื่องเลยอ่ะคือมันอ่ะต่อยกันเล่นแล้วเหมือนแบบมีเรื่อง แต่ว่าเอาง่ายๆเลยสุดท้ายแล้วคือมันกำลังเล่นละครอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าสกอตอะเล่นหรือเปล่า แต่ว่า LK อ่ะเล่นเต็มๆคือ
อ่าฮะ
มันมาเรียกเงินแดงสี่แสนสกอตไม่มีให้มันก็เลยขอยืมรถมัดแตงรถรถแท็ก เอามาจำนำก่อน เอามามัดจำก่อนเอามายืมก่อนแล้วเดี๋ยว
มันอาจจะเล่นละครลิงนะ
มีเงินแดงเมื่อไหร่ค่อยจ่าย
อันนี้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 ใครใครเชื่ออย่างโง่อะบอกเลย โง่จริงอันนี้โง่จริงแบบโง่โง่บรมเลยอะ
เออกูว่ายืนฟังนั่งฟังอยู่กับไอ้บ๊อบปลอมตัวฟัง
ไม่ทำไมเพื่ออะไรกูเนี่ยกูไอ้บ๊อบไอ้กูยืมไอ้บ๊อบยังได้เลยรถมันเนี่ย
แค่เดินมาขอเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เอางี้งี้ลุงผมรู้ละผมแบบผมรู้ผมรู้วิธีต่อรองละ
เออ
เนี่ยเอาเอาไปพูดเลยไหม
มันกลัวไอ้พี่มันกลัวแบบเอ้ยแบบแบบแบบให้ยืมรถอย่างเงี้ยแล้วสกอตซวยไปด้วย
เออเออ
พูดเดียว
เดี๋ยวกูจะเล่นมันอยู่แล้วสกอตอะมันต้องกลัวไอ้สัตว์กดให้จมเลยไอ้เหี้ย
อ่ะดีเลยครับ ผมมีอะไรจะมาเสนอด้วย คุณสกอตครับ คุณให้รถอะไรเขาบ้างครับ โอเคครับ ชักชักถ้าไม่อยากให้สกอตเดือดร้อนละกูให้มึงเอารถจากเขาได้นะ แต่ขอปลด delay คนของกูได้ปะ
กี่คนนะ
ประมาณไม่เยอะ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 ใช่ไหม
กี่คนล่ะ
อะไรอะไรวะกูไม่ได้ฟังว่ะอะไรวะอะไร
ขอเขาถามเอ้ยช่างเขาถามว่ากี่คนนะ
อะไรอะสล็อตเหรอ
ใช่ปลด delay ก็คือให้เอารถสกอตไปเลย
เออเอาไปเลย
ขอ
กูให้พวกมึงทำด้วยพวกมึงไม่ต้องมี
ขอปลดดีเลย์
delay เหมือนกันของพวกมึงอะ
แล้วเหมือนกันเลย ได้รถด้วยอะให้รถด้วยอะ
ไม่จำเป็น
สกอตไม่เดือดร้อนด้วย
เออ
แค่มาขอยืมเขาแต่แรกก็ดีๆก็จบแล้วปะเอาจริงอะไม่ต้องไปเล่นละครปัญญาอ่อนอะไรด้วย
ให้ยืมไปเลยกูให้ยืมได้มึงจะยืมรถใครก็ได้ยืมไปเถอะ
จะยืมกี่คันก็ยืมไปเลยเนี่ยจะยืมกี่คันก็ได้ยืมไปเลยเนี่ย
ไอ้ฝั่งผมก็ได้แค่ก็บทปลดได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เออปลดเหมือนกันเลยเอาเต็มสล็อตเลยวะล่ะ
ไม่ต้องมี delay เข้าได้เลย เพราะมันมันมีเรื่องระหว่างเราสองสองแก๊งอยู่แล้วไม่ไม่ได้เดือดร้อนแก๊งอื่นแต่ถ้าเล่นกับแก๊งอื่นไม่ได้นะเรื่อง delay อ่ะ
ได้ครับได้ได้
ได้รถแถมบท delay คนด้วยจะตายใครแม่ว่าโง่แล้วเนี้ย ลุงนี่เป็นคนโง่ไหมล่ะ
ก่อนก่อนที่มันจะไปไอตีที่อะไรอ่ะสองล้านสองล้านที่อะไรของแป้งไม่รู้อะ
ไอ้แจ็ครู้ว่าโลกรู้เหมือนกันเหมือนมึงอะ
รีเบิร์ทีวีห้า
แผนยืมรถแม่งหาจริงเลยไอ้สัส
โอ้โหมาฟังฟังโอ้โห
มึงแม่งมันดีว่ะไอ้เหี้ยสรุปเอานะ
กูเกือบเป็นลิงแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะ
ได้หมดครับ
กูเชื่อคนง่ายด้วยประเด็นอะ
ผมก็เชื่อ
ไอ้กูยืนฟังกับมึงก่อนอยู่แล้วก่อนหน้ามึงตอนที่มึงเข้าไปคุยอ่ะกูฟังปุ๊บกูก็รู้แล้ว
ผมไม่ได้ฟังช็อตนั้น
เงินแดง
สกอตให้เขายืม
เอางี้
ให้ยืมให้ยืมทั้งแก๊งเลยก็ได้นะ
เริ่มเลยแล้วกันโอเคป้าจะได้เตรียมอะไรให้พร้อมพวกมึงอ่ะเตรียมคนเตรียมรถเตรียมอะไรอ่ะวันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ก็ถือว่าชิวๆไปวันหนึ่ง
ได้ครับ
โอเค
จะถามตรงๆเลยพี่เล่นจริงก็
ของเรามีกี่คนนะที่ดีเลยอยู่อะคนเดียวปะ
ดูอยู่ตรงน่าจะเล่นจริงอะ
สามสาม
คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย
ไอ้มึงเข้าคนเข้าก็ไม่ต้อง delay ไง
ใช่มึงเอาคนเข้าไม่ต้อง delay
ในอนาคตอะเผื่อ
จะเปลี่ยนเนี่ยมึงเปลี่ยนออกก็ได้เข้าก็ได้เนี่ย
ปีละครับพี่เลิฟ
แค่ทำได้แค่เดี๋ยวบอกกับ เจ เค ตอนนี้นะ
ใช่แก๊งอื่นไม่ได้
ได้เลยครับเอาเท่าเท่าที่มีนี่แหละ
อ่า
คือกูไม่รู้เหรอว่าไอ้เหี้ยสกอตที่ยืนอยู่เนี่ยสมาชิกแก๊งมึงก็มีในแก๊งเนี่ย มึงจะเล่นละครหลอกเพื่ออะไรวะอ่ะจากเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นจริงจังอันนี้จริงจัง
เนาะจริงจังแหละ
ไปดีกว่าไปหาคนดีกว่าไป
ที่หลังมึงก็เดินมาขอยืมคนดีๆก็ได้นะเว้ย
ไม่แล้วมันโอเคหรือเปล่ากับกฎอ่ะเมื่อกี้มันบอกอยู่ว่า
มันเอามันเอาไม่กี้บอก
โอเคป้ายชัก
ได้ครับปลดปลดเลยครับลุง
เฮ้ยมันมันอยู่แล้วมันมันอยู่แล้วไม่กลัวเฮ้ยไม่รีบงอมนะไอ้ศาสตร์ถ้าโดนอุ้มหรือว่าอะไรอ่ะ
ยืมไปทางแก๊งเลยก็ได้กูให้มึงยืมไปทางแก๊งเลยน่ะรถแท็กถึก
ไม่ทำไม่ทำไม่เสียไม่ทำให้เสียใจแน่นอนครับลุง
แล้วพี่มาขอจบแค่นั้นแหละ
ไปเราก็เริ่มหาสมาชิกกันเถอะแจ็ค
ใครจะเอาใครผมจะไม่รู้แล้วจะเอาใครมาเนี่ย
กูจะเอาเมาโคหนึ่งคนไปบ้านมันเลยแล้วกัน ไม่เห็นหน้าไอ้เฮียนี้ได้วะไอ้หน้ามึงได้วะไอ้สัตว์อยู่กูปะ
อะไรนะครับ
มึงชื่ออะไรเนี่ย
อยู่แก๊งเดียวกูว่า
ชื่อข่าวครับ
มึงเป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เป็นหมาครับ
อะไรนะ
เป็นหมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเห่าดิเฮ้ยได้ว่ะแจ็ค มันเชื่องด้วยว่ะ
เอาถ้ามาอยู่กับ เจ เค มึงจะเห่าทั้งวันไหม
ไม่เห่าครับผมเหนื่อยแล้ว
อืมมีใครบ้างวะที่แบบเฟี้ยวๆอ่ะ ถ้าแจ็ค
ไปครับนะ ไม่ไปครับลุง
มีใครบ้างวะเฟี้ยวๆอ่ะ ไม่ค่อยได้เจอประชาชนหรือว่าใครเลยอ่ะ
อยู่นี่ได้ครับไปบ้านติ๊กติ๊กอะเผื่อมีแบบพวก นั่งขอทานอยู่อะ แบบ ไร้บ้านอะ
เอาเฮียแล้วปะ แจ็ค
ไอ้แรปเปิดลงมันไม่ออกมาหรอก ติ๊กติ๊กก็ไม่อยู่วันนี้
อ้าวไอ้เฮียไปไหนอ่ะ
วันนี้มันหยุดหรือเปล่า
ใช่หรอมีหยุดด้วยหรอ
ผมตีโคตรยื้อเลยอ่ะแบบห้าเคสเองอ่ะลุงห้าเคสเจ็ดเคสอ่ะ เข้าตู้อ่ะ
ยังไงวะไม่เข้าใจ
ตีกันเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะเพิ่งได้ห้าเคสกับเจ็ดเคสอ่ะ
เฮียทำไมกระจอกจังวะ
โดนจับไปเป็นร้อยอ่ะลุง
ตำรวจเก่งอะดิสัตว์
ระยะ taser มันไกลอ่ะเขาบอก
ใช่ใช่ตำรวจเก่ง
เอาแล้วทำไมต้องเพิ่มระยะ taser ด้วย
ไม่รู้อ่ะ ใครอ่ะ ใครเป็นคนเพิ่มอ่ะ น้ำเกี่ยวกูดิสัตว์ ไม่รู้
ไอ้อยู่วะ
หน้าเฮียนี้เฮียดีวะ ว่าผ่าน ว่างกูไปแจ็คดูดิ
ลุงจะเอาไปไป เป็นสับเปลืองานศพเราไง
เฮ้ยมึงมีอาวุธอะไรในตัวป่ะ
อ่ามีคอนบวกห้าครับ
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะแจ็คคอนบวกห้าด้วยอ่ะ ได้ปะได้ปะ อยู่จริงนะ
คนฝาโลง
เฮ้ยกูนี่กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้สัตว์ กูรู้แล้ว
ใคร
เอแซ
โอ้โหมันไม่มาหรอก เออไปโทรไปโทรตังค์พอดีครับเขาติดผมล้านหนึ่ง
แล้วมันก็ไอ้นี่กูด้วยไอ้เหี้ยมันผิดสัญญากูด้วย ก็รอแม่งก่อนเลยละกันไอ้เหี้ยเอแซอ่ะ
แกงไอ้แกงไอ้โชคแม่งโดนเรียกอย่างเยอะอะลุง
ใช่หรอ
เยอะจัดอะแบบผมแบบเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่แต่ ไอโชคมันอยู่บ่อยหรือเปล่าไอโชคอะ
ไม่แก๊งมาโดนที่ที่บอกแก๊งมาโดนเรียกเงินแดงห้าล้านแล้วก็ ซี แปด สองพัน
โอ้โหเฮียเดือดจัด มันไปทำอะไร
อินเวดเรียกอะโดนอินเวดเรียกอะมันโดนอินเวดเรียกอะผมแบบ what the fuck มึงแพ้แก๊งอินเวดเนี่ยนะ
ไม่แต่มันไม่มีบ้านอีเวนต์มันแข็งนะเว้ยไอ้เฮีย ในแก๊งเรามีสมาชิกกี่คนวะ เฮ้ยกูรู้ละใครอีกคนนึงตอนนี้แน่ๆเลย ตอติ
จะมาเหรอครับ
มันมา มันคุยกับกูอยู่
พูดในไหนครับ
ครั้งก่อนจำไม่ได้อะ สงครามโลก
ปั่นผมเองอะ
มึงเคยเห็นสงครามโลกปะ
เนี่ยรู้ว่าล่ะลุงจะว่าล่ะได้หมดอะผมอะผมชิวเลยอะผมมีตัวช่วยเลยทั้งนั้นอะเบอร์การ์ตอตตีและทัวร์ลุงลี
เฮ้ยไอ้แซม มีใครอยู่ปะวะ ได้อะสองคน เป่าเสียไม่ได้กับตัตติ
ในแชทไอเชบอลอีกอะโอ้โหมาครบอะ
ไม่ไอชักมันต้องการไอตอตติเว้ย
มัน
ไอชักอะ
ได้
ไอชักก็บอกว่า อยากเจอกับตอตติ ลูกพี่ไปไหนอะ
เล่นไพ่ครับ
พี่มีเล่นไพ่ครับ
อยู่บอลนะ
ใช่ครับ
ไปไป
ไม่เรียกเขามาลุง
ไปหาก็ได้ รอมันนานเนี่ย ยิงโง่ๆอย่างเงี้ย
โหโง่จริงบ้านเนี้ยยืนแล้วโง่ด้วย
แค่บ้านนี้แม่งอยู่โง่ไอ้เหี้ย
ยืนแล้วอย่างโง่อะบ้านหลังเนี้ย
ไอ้ ไอ้แซมนี่ใครตึกๆบ้างวะไอ้แซม
ผมไม่รู้จักเลยอันนี้อันนี้อันนี้มีสเก็ตมีแววอยู่เพราะว่า
มีสเก็ตอีกแล้วมึงเอามึงเอาเกณฑ์เหี้ยอะไรมาวัดเนี่ยไอ้สัตว์
เอา ความพยายามไงครับ
เฮ้ยมันมีจักรพรรดิไม้ไม่ใช่หรอ จักรพรรดิไม้มันจะเก่งสมชื่อหรือเปล่า
เรามี เรามีโมดคิว
เอออันนี้หมดคิว เย้
เขาเล่นไพ่ชีวิตจริงลุงเขาบอกเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่มันโพสในทวิตอะ
เอาเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่